ครับ
ผมจะเป็นเบอร์หนึ่งในการคุมสื่อพี่โค้ดมีอะไรก็ให้ผมมา
ใช่
PR ตรงนี้พี่โค้ดบอกผมได้เลย
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวไอ้อาร์ตมึงให้พี่ออกยกมือไหว้มึงแล้วนะไอ้อาร์ต
ใต้โต๊ะทำงาน
ถ้าพี่โค้ดไม่ถนัดถอดได้นะพี่
เพราะว่าพี่โค้ดถอดคนเดียวได้เพราะผมใส่ได้
ใช่
ไม่เป็นไรครับใส่ได้ครับ
สบาย
ผมหมายถึงเสื้อนะครับพี่
โอ้ย ของานก็อยู่เลยครับถอดเสื้อจัดเลยไอ้อาร์ต
สวัสดีครับพี่โค้ดครับ
สวัสดีพี่โค้ดอีกทีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อาร์ตพี่โอครับ
โอ้โหเป็นเกียรติมากๆ
ใช่ยังคุยกับพี่ตั๊กเลยบอกเฮ้ยแล้วเอาคิวพี่โค้ดมาได้ด้วยเหรอช่วงเนี้ยบอสแต่ละคนคือยุ่งทุกคน
แล้วตาตอนนี้คือบอกเลยว่า100 กว่าประชุมที่ผ่านมา
ใช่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 มีคนเดียวที่ตาสู้คุณได้ก็พี่โค้ดแหละตอนนี้ ช้ำพอๆกัน
มันจะออกที่ตายเนาะเวลาเราเหนื่อยอย่างแรกคือตามันจะอย่างแรกเลย
มันโรยมันยังไงก็ไม่ไหว
ใช่ต่อให้ใจสู้แค่ไหนตามันฟ้อง
ไอ้ใจเนี่ยเรารู้ว่าพวกคุณสู้มากช่วงนี้เป็นไงพี่โค้ดอัปเดตหน่อยว่าความยุ่งของตัวเองขนาดไหนครับ
ตามันฟ้องฮะ
ซึ่งสนุกจะบอกว่าสนุกช่วงนี้ทำงานสนุกมากครับ
ครับ
แต่แค่ต้องรอยพี่เองตอนจบให้มันล้นออกมาให้ได้ให้มัน
ให้มันกระฉูดขึ้นมาให้ได้
ให้ได้ซึ่งตอนนี้
แต่ตาพี่มันฟ้องมาคนละทางนะ
พี่ใจเย็น
<laughs> ครับผม
แต่สนุกมากสนุกจริงๆครับสนุกมากๆช่วงนี้เป็นช่วงที่มันสนุกมากๆเพราะว่าโปรเจกต์ที่เราคิดเหมือนกับผมว่าอาชีพครีเอทีฟมัน มีของขวัญอันหนึ่งของเราคือ เมื่อคุณคิดอะไรในหัวคุณเองแล้ว
ครับ
คนไม่เห็นด้วยซ้ำว่าในหัวคุณคิดอะไรอยู่ แต่พอมันออกมาแล้วมันเหมือนในหัวคุณหรือมันอาจจะดีกว่า
มันจะมี ความสุข
มันเป็นของขวัญที่ผมว่ามันพิเศษมากๆเลยอะของคนที่ทำงานด้านนี้นะ
ครับได้เห็นมันเป็นรูปเป็นร่างได้เห็นแบบลูกคนหนึ่งมันโตขึ้นมาเอ้ยยินดี
ใช่
ใช่
กับเรื่องนี้ด้วยครับคุณพ่อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
ยินดีกับพี่
ยินดีกับพี่โค้ด
ขอบคุณ
โค้ดครับ
ด้วยเรื่องนี้ต้อง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กี่เดือนแล้วนะครับพี่หมอ
4 เดือนครับ
4 เดือน
โอเคโอเค
4 เดือน
พี่โค้ดทราบเพศหรือยังตอนนี้
ผู้ชายครับ
โอ้โห
อาทิมีเพื่อนแล้วเพื่อนทิแล้ว
เพื่อนทีเพื่อนที
อ่ะวันนี้ถือว่าพี่โค้ดมานั่งคุยกับเรานะมีคำถามเลยวันนี้ส่งมาได้
มี นี่ มีคอมเมนต์ถามมาแล้วครับ
ครับ
โปรเจกต์รถแห่ยังอยู่ไหม
เอ้ยเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแล้วต้องตามใจ
เออเดี๋ยว
บอสของผมบอสผม นี่เล่าได้ไหมเนี่ยบอสผมเดินมาหาผมเลยนะ
ครับ
แล้วก็แบบ จิกคอผมบอกว่าไม่ได้ผม
กระชากเขาเรียกกระชากขึ้นมาเลยเหรอพี่โค้ด
จิกขึ้นมาบอกว่าไม่ได้ผมไม่มีอีก2คนข้างๆไม่ได้ผมไม่อยากทิ้ง
โอ้โห
เขาใช้คำว่าเขาไม่อยากทิ้งใครไว้เบื้องหลังเขาใช้คำนี้
สุดยอด
โอ้โห
เขาต้องลากคนมาด้วย
แต่ที่จริงเนี่ยเขามาบอกผมแล้วว่าเขาไปด้วยกันไปด้วยกัน
เขาต้องลากมาแล้วบอกว่าไปด้วยกันไปได้ไกลเขาบอกอย่างนี้
ใช่เห็นว่าไปด้วยกันไปไม่เท่าไหร่เองนะ <laughs> ไปด้วยกันเนี่ย
ไม่แต่เมื่อกี้เสนอแล้ว
เสนอแล้วเหรอ
ไอ้คุยที่เราเป็นไอเดียคุยกัน
เฮ้ย
พี่โค้ชบอกว่าได้หมด
โอ้ยสบายสบาย
ก่อนคุยเรื่องงานแล้วพี่โค้ชมีการเตรียมตัวซื้อของอะไรบ้างยังฮะหรือว่ายังไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ยังคุยยุ่งเรื่องงานอยู่
การเป็นคุณพ่อพี่โค้ด
ผมแบ่งหน้าที่เลยผมเพิ่งไป
ครับ
ของใช้ ให้ภรรยาซื้อ
ของชะอา
ของเล่นผมซื้อจบ
โอ้ยแล้วมันจะ
โหแล้วมันไม่เต็มบ้านพอดี
ใช่ สิมันจะเยอะทั้งสองด้าน
มันเหมือนสนองนีดเหมือนสนองนีด
เราแบ่งกันดีกว่าของใช้พวกเขาเก่งกว่าเราเขามีเวลาศึกษาทั้งวันเขาก็นั่งดู
คุณแม่เขารู้ดี
ใช่ครับให้เขาตรงนี้เขาทำไปเราซื้อของเล่นอย่างเดียว
ครับ ครับ
ซื้อของเล่นซื้อของเล่น
แล้วไหนจะ รอบๆตัวอีกผมว่าโอ้โห
อ่าอ่า
โอ้
ประเคนประเคน
นี่พี่โค้ดตั้งใจว่าจะมาคนเดียวหรือว่าตั้งใจสองเลยพี่โค้ด
อุ๊ยอันนี้คือ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมปิดตรงนี้นิดนึง
เชิญครับ ได้ครับ จริงๆอยากมีเยอะๆครับ
ครับ
อยากมี10คน
ฮะ
จริงๆอยากมีเรียกว่าเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ใช้คำนี้ได้ไหม
โอเค
อยากมีไปเรื่อยๆกันครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึง GoodDay ตอนนี้เห็นมีคนบอกว่างานร้อนมากหมายถึงว่างานร้อนคือแบบอยากจะออกนู่นออกงานเยอะมากใช่ไหมพี่
ถ้าอัปเดตงานตอนนี้คือ Good Day เราขึ้นรายการใหม่เราจะเลิกรายการเก่าไปประมาณหนึ่งแต่กับพิธีกรเราไม่ได้เลิกนะคือเราอยากเปลี่ยนรายการ
ครับ
เปลี่ยนรายการ
รูปแบบใหม่ผมว่ามันนานละถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนละ
ครับ อืม refresh
ถูกต้องแล้วก็อันนี้คือเปลี่ยนเยอะแล้วก็เรามีรายการใหม่ๆที่จะขึ้นในหลายๆช่องที่เราทำอยู่ แล้วพอดีเรากำลังจะเปิด Good Day Podcast ครับเนี่ย
ครับ
ระหว่างที่กำลังคุยอยู่เนี่ยก็จะ5วัน7วันถึงจะมี
อืม
Good Day Podcast ก็ทำช่องใหม่ด้วยแล้วก็จะทำช่องใหม่ที่เป็นช่องฟู้ด
โหเรียกว่าขึ้นมาใหม่แบบทั้งแผง
โอ้
ใช่ครับ
ทั้งขึ้นใหม่ด้วยทั้งของเก่าแบบล้างน้ำใหม่ด้ว่ย
ใช่เพิ งน่าจะขึ้นเลยครับไปลองติดตามได้นะครับทางFacebook
ครับ
ช่องใหม่เลยใช่ไหมพอดแคสต์
เป็นช่องใหม่เลยครับเป็น Good Day Podcast ซึ่ง
เราจะเข้าไปดูยังไงอ่ะพี่โค้ด
น่าจะวันนี้น่าจะวันแรกเลยครับที่อ๋อใช่ครับเนี่ยครับ
เอาละฮะ
follow ตอนนี้24คนถ้าใครอยากเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าชุดแรกก็เชิญได้เลยนะครับเพิ่งมาเลย
ครับ Good Day Podcast
Good Day Podcast ครับ
คุณพิมพ์จามบอกว่าฟอลแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับไป follow ได้เลยนะครับ
ครับ
Good Day Podcast ครับ
โอเค
รับรองว่าถ้าคุณ ผมว่าถ้าคุณเหงาเหงาอ่ะมีเพื่อนคุยแน่นอน
ช่วงหลังๆพวกผมก็ฟังพอดแคสต์กันเยอะมากพี่โค้ดนี่ยังคุยกันอยู่เลยหลังๆก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงไอ้เผือกก็จะฟังแบบอาจารย์ปองแปงเพื่อนอาร์ตอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อ่ะ
ฮะ
ฟิสิกส์ฟิสิกส์
ใช่
ฟิสิกส์แล้วก็
อ๋อที่เขาเป็นเพื่อนคุณเหรอครับอ่ะ
ไอ้แปงเพื่อนผมเลยฮะ
อ่านว่าลงจันทมาศนะ
ใช
โอ้นั่นเพื่อนเลยฮะ
่
ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะเริ่มจากตอนแรกที่เขาทำตอนช่วงโควิดหรือก่อนโควิดคล้ายๆจะเป็นติวเตอร์แล้วเขาจะเขียนด้วยปากกาอะไรบางอย่างในกระดาษแล้วเขาจะเล่าเรื่องในช่องเขาเองปัจจุบันเนี่ยเขาน่าจะอยู่กับThe Standard Podcast
อ่ะใช่
ใช่ใช่
หนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่
รายการ ครับ
ใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์
ใช่เป็นรายการที่ดีใช่
อืมใช่
ไอ้นี่ก็แฟนเยอะแซลมอนพอดแคสต์
อ่า
เยอะทำมานานกันแล้ว
ซอม แซลมอนผมฟังเรื่อง Untitled Case ที่ เผือกแนะนำอยู่
Untitled Case
อืม
เรื่องราวประหลาดผีลึกลับอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ และรายการของผมกับพี่โบพี่เผือกนี่สามารถบอกได้ยังครับพี่โค้ด
บอกได้จริงๆบอกได้ผมว่ายุคนี้ก็บอกได้เลยครับเรามี
ชื่อรายการรูปแบบอะไรยังไง
คุณเอาเลยคุณ ไปเลยครับคุณลุยเลย
present เลยครับ present
คือมีรายการใหม่กับทางกู๊ดเดย์
อืม
อ้า
ใช่
แล้วเมื่อกี้ได้ยินพี่โค้ดพูดว่า
ว
พิธีกรของเรารายการเนี่ยจะโละออกไปบ้าง
ใช่ใช่
แต่พิธีกรไม่ได้โละ
อ่า
อ้าว
ก็เลยอุ่นใจตรงนี้แต่อยากทำ MOU จังเลยว่า จะไม่โละนะ
<laughs>
อ๋อ โอเค
ขอเซ็นได้ไหมขอเป็นลายลักษณ์อักษรได้ไหม
ไป เราทำประมาณ MOU เราไม่ทำแบบ Advanced MOU เนาะ
อ๋อ no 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 no
นะ MOU นะ MOU
MOU ธรรมดาครับ
เอาธรรมดาก็ได้
ขั้นแรกพอขั้นแรก
ใช่ใช่ครับ
ผมเชื่อใจพี่ครับ
ไม่ต้องทำหรอกครับอยู่ด้วยกันเถอะจริงผมชอบทำงานกับผมว่าคนที่ทำงานด้วย เราอยากทำงานกับเขาไปเรื่อยๆแหละทุกคนเลย
<laughs> อืม
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ทุกอย่างมันต้องเลิกแล้วก็เลิกเพื่อทำใหม่
โดยจังหวะเวลาหลายๆอย่าง
คือผมไม่เชื่อหรอกว่ายุคนี้ทำรายการรายการหนึ่งจะอยู่ได้10 ปีผมว่าเดี๋ยวนี้3 ปี5 ปีเก่งละมีอะไรก็เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ไม่มีแล้วเนาะจริงจริง
พี่โค้ดพาโบผมตอนนี้ก็หมดแล้วไม่เหลือแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีวัน
กี่ปีนะกี่ปีนะสอง
2 ปีประมาณ 2 ปี
2 ปี
เดี๋ยวมันก็ต้องงอกขึ้นมาใหม่ด้วยอะไร
2 ปีก็เต็มข้อนะพี่เนาะผมว่าตอนเนี้ย
ผมว่าเก่งครับ2 ปีเก่ง3 ปีเก่งมาก5 ปีนี่คือถือว่าสุดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้ผมว่ามันคือการเปลี่ยนเรื่อยๆ
ครับ
อืมอืม
เปลี่ยนเรื่อยๆทำแล้วเปลี่ยนทำแล้วเปลี่ยน
หาอะไรใหม่ๆเราก็หมายถึงว่าเราสามารถโตไปได้ไม่จำเป็นต้องอยู่กับที่
ใช่ จริงๆแล้วดูอ่านถ้าดูแบบที่ผมทำอย่างเสือร้องไห้ก็ได้อ่ะผมว่าอันนี้ง่ายเลย
ครับ
ตอนแรกเริ่มทำก็เป็นวอร์วิดีโอทำโฆษณา
อืม
แล้วก็เปลี่ยนมาคุย
ครับ
กินเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นความรู้ไปโรงงาน
ครับ
เดี๋ยวไปทำวิชาชีพไปทำอะไรต่อแล้วก็มีเรื่องที่เราจะทำต่อ
ครับ
ผมว่ามันก็คือถ้าเป็น magazine ก็คือบางเล่มมันไม่ได้โตมันก็จะอยู่ตรงนั้นแต่ของเราเราจะเป็น
อืม
magazine ที่โตตามวัย คนกลุ่มเนี้ยเผือกอาร์ตโบความเป็นใต้โต๊ะมันก็อยู่เรื่อยๆมันก็โตไปตามวัย
อืม
อีกหน่อยพอคุณคุมเอไทม์ทั้งตึกคุณคุมแบบตึกแกรมมี่แล้วคุณก็มาเป็น
ครับ นะ ครับพี่โค้ชอย่าพูดเล่นๆนะ
เขารู้เรื่องนี้ได้ไง
เรื่องพี่
<laughs> พอคุณคุมตึกแล้วคุณอะไรอย่างเงี้ย
ผมอาจจะไม่ได้มองแค่ไม่ถึงตึกอาจจะใหญ่ไปหน่อยฮะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะเรามองกันไปที่ ATIME Media
มองแค่ประมาณ36ถึง 38 ประมาณนี้
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
คุณสักฟลอร์สองฟลอร์คุณก็เปลี่ยนงานตอนนั้น
ใช่ใช่
ก็โต๊ะก็จะใหญ่ขึ้น
ผมก็พยายามจะคุมสื่อวิทยุ
ครับ
ผมจะเป็นเบอร์หนึ่งในการคุมสื่อพี่โค้ดมีอะไรก็ให้ผมมา
อืม ใช่
PR ตรงนี้พี่โค้ดบอกผมได้เลย
อ่าอ่า
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไออาร์ตมึงให้พี่ออกยกมือไหว้มึงมาละไออาร์ต
ยินดีครับ
ล่าสุดเขาเพิ่งคุยกับคุณเผือกว่าเขาจะรับตำแหน่งไหนกันดีใครจะอยู่ตำแหน่งกันดีใช่
อ๋อเหรอ
วางแผนวางแผน
ใช่วางแผนไว้แล้ว
ที่
คนเก่าก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคนเก่ายังอยู่ถ้าพี่คนจะถามคนเก่ายังอยู่นะฮะ
ซ้อมคุมไว้ก่อนซ้อมคุมไว้ก่อน
เตรียมตัวไว้เฉยๆใช่เพราะเราอยู่
พร้อมคุม
ซ้อมคุมซ้อมคุม
มานานไง
อ่ะอย่างที่จะบอกคือรายการกับพี่โค้ดที่
ซ้อมคุม
ใช่
พี่เผือกพี่โบแล้วผมเนี่ย 3 คนทำกันชื่อ
ครับ มันไม่ใช่เกมโชว์นะแต่มันคือโชว์เกม
อะไร โชว์เกม
ชื่อผมชอบชื่อมาก
ครับ
น้องน้องคิดมาผมชอบเลยผมชอบที่ไอเจนกับทีมแล้วทุกคนหลายคนคิดมา
อืม
ผมว่าอะไรที่มันง่ายๆดี
อืม
ครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าออกมาจะเป็นยังไง
ตรงชื่อ โชว์เกมโชว์เกม
<laughs>
<laughs> ครับผมกันไป
ดูแลสุขภาพไปนะพี่นะ
ครับพยายามจะพยายามนะครับช่วงนี้แต่ช่วงนี้ดูแลสุขภาพดีขึ้นเยอะครับ
<laughs>
ตรงนี้ก็โฟกัสกับการแบบทั้งงานแล้วก็ คุณภรรยานี่แหละ
balance อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เริ่มลดปริมาณเป็นปริมาณโซดาที่ลดลงนะฮะ
อืม
แต่เล่าในสองแบนนะสองแบนสองแบนสองแบน้
<laughs> เอ ยเหมือนล้อเล่นด้วยแต่ผมว่าไม่ได้เล่นด้วยเนี่ย เออ
อ่ะโอเค
Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นี่กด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 
ตรงนี้ กดกดโอ้ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน